ค่ะ มาชิมกันเลยจ้า อ้าว ก็อยากกินแปลกๆไงคะ ก็เลยทำค่ะ นี่นะคะ
จ้า
คนรับค่ะ เย้ ชิมเบิ่งเด้อ
จ้า
ขอให้แซ่บ
จ้า
ตำแบบอีสานแล้วก็ครั้งแรกที่ตำ
โอ้ ตายแล้วครั้งแรก
ครั้งแรกที่ตำใส่บักกอกกับบักอึก
อ๋อ
วันนี้ตำน้ำพริกปลาทูแบบต้มพริกต้มหอมลงไปในนี้เลยนะคะ หอมแดงค่ะ ต้มรวมกับน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ปลาทู วันนี้ใช้ปลาทู 2 ตัวครึ่งค่ะ ตำน้ำพริกปลาทูวันนี้นะคะ เราจะใส่มะกอกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นมะอึกค่ะ มะอึกจะออกเปรี้ยวๆนะคะ เป็นมะเขือชนิดหนึ่งค่ะ ครั้งแรกที่ทำที่เป็นรสชาตินี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมากินกับผักขมสร้อยกันค่ะ ผักขมสร้อยนี่ไม่ขมนะคะ เอาไว้กินกับน้ำพริก หรือว่าภาษาอีสานเอิ้นว่าป่นปลาค่ะ กินกับป่นปลาจะแซ่บจะนัวเลยนะคะ แต่ว่ามื้อเนี่ยมันเป็นที่เราจะใส่มะอึกกับบักกอกลงไป รสชาติว่ามันสิเปลี่ยนไปแบบใดนะคะ เพราะว่า vawnoi ก็เพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ล่ะค่ะ เดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าพริกเริ่มสุกหรือยัง เปลี่ยนจากการคั่วนะคะ เพราะว่าเวลาคั่วเนี่ยมันจะหอมพริกนะคะ อันนี้เราจะใช้แบบต้มลงไปในนี้นะคะ ต้มเสร็จแล้วแล้วเราก็มาพักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเราตักใส่จานเพื่อที่จะเลาะปลาทูค่ะ ส่วนพริกและหอมนะคะ ที่เราต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่โครกไว้รอตำเลยค่ะ อันนี้ปลาทูที่เราต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ 2 ตัวครึ่งค่ะ เราจะเตรียมเลาะกันนะคะ ก่อนอื่นเราใช้มือลูบขนมะอึกออกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเขาออกแล้ว หรือจะนำไปล้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราปาดมะอึกลงไปตำก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวหน่อยเนาะ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มะอึก จะได้ตำง่ายๆ เขาบอกว่าจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ เหมือนมะเขือเทศเปรี้ยวค่ะ มะเขือเปรี้ยว เดี๋ยวเราตำก่อนเนาะ แล้วเราค่อยใส่มะกอก จากนั้นเราปาดมะกอกใส่ลงไปนะคะ แทนมะนาวค่ะ รอบนี้เราใส่แทนมะนาวนะคะ เหมือนเราจะตำส้มตำอะค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไปลูกนึงเลยเนาะ เล็มออก โอ้ย ค่ะ นำพริกที่ต้มไว้ลงไปตำค่ะ อย่าตำแรงนะคะ จะกระเด็นใส่ตานะ เพราะว่ามันต้มค่ะ มันไม่ได้คั่วนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ตำน้ำพริกปลาทูแล้วใส่มะกอกกับมะอึกลงไปนะคะ เพราะว่าแววก็อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นเช่นไรนะคะ ชอบกินอาหารแปลกๆ อาหารอีสาน กินได้ทุกภาคอะค่ะ อันนี้จะกลิ่นเปรี้ยวของมะอึก กับมะกอกนะคะ ออกมาเลยนะคะ ใส่ปลาทูที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ โขลกปลาทูกับพริกให้เข้ากันเลยค่ะ หอมมะกอก แล้วเราค่อยปรุงรสทีหลังนะคะ อันนี้เป็นน้ำต้มปลาร้านะคะ เราก็จะใช้น้ำนี้นะคะ ในการปรุงรสด้วยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบโขลกละเอียดก็ได้นะคะ เพราะว่าจะได้ตักกินเนื้อปลาทูเน้นๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำต้มสุกลงไปปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าปลาทู2ตัวครึ่งเนี่ยคือเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าสูตรลงไปจ้า หั่นผักชีใส่ด้วยนะคะ เทน้ำต้มสุกลงไปค่ะ วันนี้พริกไม่แดงนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า เห็นเม็ดมะกอกเลย วันนี้สีสันไม่ได้สดใสนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่พริกแดงเยอะเนาะ เราใส่พริกหนุ่มแล้วก็พริกธรรมดา พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูสูตรใส่มะกอกนะคะ แล้วก็มะอึกด้วยค่ะ รสชาติก็จะอีกแบบหนึ่ง มันจะไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาว เพราะว่ามะนาวอ่ะ มันจะเปรี้ยวจัดเลยอะค่ะ อันเนี้ยมันจะเปรี้ยวออกกลมกล่อมนะคะ ลองทำทานนะคะ อร่อยค่ะ กินกับผักสดๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับผักขมสร้อยนะคะ ผักขมสร้อยกินสดนะคะ ถ้านึ่งแล้วจะไม่อร่อย มันก็จะกรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งให้เพื่อนบ้านทานด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านก็สไตล์อีสานเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแบ่งผักนะคะ กับน้ำพริกให้เพื่อนบ้านหนึ่งชุดนะคะ ไม่รู้ว่าแกชอบกินผักนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราตักน้ำพริกกัน จานนี้นะคะ เราพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนบ้านหนึ่งชุดนะคะ แบ่งกันทานค่ะ เราแบ่งให้เพื่อนบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ กับมะโกยคือเก่าเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ นี่นะคะ มีผิวของมะกอกด้วยนะจ๊ะ ค่ะ มาชิมกันเลยจ้า อันนี้เนื้อปลาทูนะคะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวนะคะร้อนๆจะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เราแค่ชิมนะคะ ขอ2คำนะคะ เยี่ยม เดี๋ยวเราไปวางไว้ที่สำรับข้าวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาจานนี้นะคะ ไปให้เพื่อนบ้าน1ชุดค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดินไป เลี้ยวไปประมาณ เดินไปประมาณ2นาทีค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะคะ จะถึงแล้วค่ะ อยู่ทางขวามือ คนนี้เคยเอาข้าวต้มมาให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ตำน้ำพริกปลาทู ตำน้ำพริกปลาทู ใส่บะกอก ใส่บักอึก
เฮ้ย ใส่ว่ะใส่มะกอก
อ้าว ก็อยากกินแปลกๆไงคะ ก็เลยทำค่ะ นี่นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
คนรับค่ะ เย้ ชิมเมืองเด้อ
จ้า
ขอให้แซ่บ
จ้า
ตำแบบอีสานแล้วก็ครั้งแรกที่ตำ
โอ้ตายแล้วครั้งแรก
ครั้งแรกที่ตำไส้บะกอกกับบักอึก
โอ้
ปกติจะใส่มะนาวนะคะ แต่ว่าวันนี้ลองใส่
เฮ้ยมะกอกที่เขาใส่ส้มตำไปเหรอ
มะกอก ใช่
อ๋อ
แบบนั้นล่ะ
มันก็ต้องฝาดฝาด
ไม่ฝากเด้อ ชิมมึงมันสิออกเปรี้ยวๆล่ะ
อืม
ใส่น้ำปลาร้าพร้อม
เดี๋ยวค่อยเอาไปคืนนะจาน
อันนี้ จ้า เดี๋ยวค่อยเอาจานเอาถ้วยไปให้
จ้า
น่ารักนะคะ เพื่อนบ้านคนนี้น่ารักค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราทำอะไรเราก็แบ่งกันทานนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย